สวัสดีครับ มาพบกับช่องกอล์ฟ พาเพลินแล้วนะครับผมคลิปนี้จะพามาดูถนนเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่ห้านะครับผม ถ่ายอัปเดตถนนเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับผม คลิปนี้เราจะพาไปดูว่าเสร็จหรือยังนะครับผม เพราะว่าถ่ายมานานแล้วนะครับผม อี พี หลาย อี พี มากนะครับผม ที่กอล์ฟ พาเพลินถ่ายนะครับ ก็มาชมกันนะผมคลิปนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็มาชมกันเลยนะครับผม go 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 นะครับ ผมดูแล้วก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมลาดยางแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้ตีเส้นจราจรนะครับ ด้านขวาเหมือนจะตีเส้นอยู่นิดหนึ่งนะครับ แต่ด้านนี้ยังไม่ได้ตีเส้นนะครับ ผมดูแล้วอีกนิดหนึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ กำลังปรับดินเกาะกลางอยู่นะครับ ทีนี้ก็สี่เลนเรียบร้อยนะครับผมทีนี้แล่นสุขสบายครับผมทีนี้แถวถนนเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับ แถวๆนี้นะครับตรงนี้ดูแล้วข้างขวานี่ก็ทำเกาะกลางนิดนึงเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ มีรถปูนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกถนนเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปนครพนมนะครับ เลี้ยวขวาเข้าอำเภอนาแกเหมือนเดิมนะครับแต่เราตรงไปนะครับผม ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะผมตรงนี้ไฟเขียวแล้วครับ สี่แยกนะผมตรงนี้ สี่แยกถนนเลี่ยงเมืองอำเภอนาแกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองอีกด้านหนึ่งของอำเภอนาแกนะครับผม ก็ดูไปก่อนนะครับผม ด้านหน้าน่าจะขยายอีกนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะขยายนะครับ ดูไป ไม่มีอะไร ไม่ได้เบิกทางนะครับ ก็เป็นถนนสองเลนอยู่นะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ชมไปก่อนอีกระยะหนึ่งนะครับผม บันทึกแล้วก็บันทึกอีกระยะหนึ่งก่อนนะครับ ได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเลยก่อนนะ ก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เวลาช่วงเย็นๆนะครับผม แสงแดดก็รับลงรับลงแล้วนะครับผม จะรับขอบฟ้าแล้วนะครับ ผม ครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ